โอเค Are you ready? ทุกคน พร้อม
สามสี่ พิวบาดานาพิวบาดานาพิวบาดานา
ไอ้สัสเอาเอาเอา โอ้ โอ้พระคุณเอ้ย มากระท้อนเหรอ คนไม่ชอบ จะพูดอะไร เธอไม่ชอบ ก็ไม่ได้ ที่ติดอะไร ให้เธอคืนมา 我的妹妹的车，发不离不离上来见。วัยรุ่นเราได้ชูมาว่า เฮ้ย One two three, one two three. คนมีความสุขส่งเสียงมาโว้ย เธอรู้สิฉันเป็นพระแก้หวยเธอเป็นคนรวยฉันเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียงฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีชื่อเจ้าแต่ฉันไม่มีชื่อโจรเธอเป็นคนงามและความใฝ่ฝันถูกเคียงกับฉันที่เป็นเด็กโค โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงให้งามตั้งแต่ดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงกับกาไม่เคียงคู่ โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ โอ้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  ฉันเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดเธอขาวหน้าดกแถมยังหน้าเลีย น้องที่ราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรจนาเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่กันต้องเลวไม่มีงานทำโอ้ยหา หา หากันบ่ได้ หน้าตาดีไม่มีผัวส่งเสียงมา โอ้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  ฉันเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดเธอขาวหน้าดกแถมยังหน้าดำเธอมีเงินทองที่จองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรจนาเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่กันต้องเลวไม่มีงานทำโอ้ยหา หา หากันบ่ได้ โอ้ย โอ้ยขอบคุณคุณแม่ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากลูก ขอบคุณมากครับผมคุณแม่จ๋า ร้านไหนแม่ สวนผู้ใหญ่ฉลวยบุญจันทร์ของฝากจากลพบุรีของดีบ้านตะลุง กระท้อนสดกระท้อนลอยแก้วโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม กระท้อนลูกนี้เท่าไหร่อ๋อไม่ใช่หัวพ่อดีกว่า ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ โอ้ขอบคุณนะครับผม ฟันไปไหนหมดอ่ะ อ๋อมีศอกปากเปล่าใช่ไหมอ๋อถอนฟันออกหมดเนาะ คนสวยลพบุรีคนดีหน้าตาดีคิดว่าสวยขยี้ใจส่งเสียงมา หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมอย่างนี้ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยนะโอ้ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณนะทุกคนเอาหลงรักเธอ ดังๆเอาหัว ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย ส่งเคราะห์พี่หน่อยนะพี่ไม่ว่าเอา อะไรครับพี่เน่ง
เน่งอยากร้องด้วยอ่ะ
อะไรนะ
เน่งอยากร้องด้วย
อยากร้องด้วย
ครับผม
ไอ้ร้องไม่ใช่ปัญหา
ทำไม
แต่ไปเปลี่ยนกางเกงก่อนกูเกลียดกางเกงมึง
ใส่เกงอะไรมาก็ไม่รู้พี่
คาโก้
วัยรุ่นกำลังฮิต
เชิญครับผม
แต่อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่ร่วมร้องไปกับผมด้วย
เชิญครับผม
ช่วยกันร้องนะร้องตามผม หลงรักเขาอีกแล้วนะไอ้หน้าหนัง
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งเมื่อกี้คุณร้องอะไรผมได้ยินไม่ชัด
เมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดเหรอ
ขอฟังอีกรอบ
ฟังอีกรอบชัดๆช่วยกันนะ ดนตรีมา
คนอื่นไม่ต้องนะ เดี๋ยวขอดูที หลงรักเขาอีกแล้วนะไอ้หน้าหนัง
อุตส่าห์
เดี๋ยวกูจะตบมึงในพวกนี้เดี๋ยวก่
แม่ง ชัดเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ น่าจับไปพร้อมพวกลิงลพบุรีเหลือเกิน คนไม่ชอบ จะพูดอะไร คนไหนโสด คนโสดชูมือขึ้นมา คนโสดชูมือขึ้นมาแล้วร้องออกมาว่ากูโสดเว้ย ไอ้วินปูมาเล็กไปวิน คนไหนโสด ขึ้นหน่อยแล้วค่อยๆส่งยิ้มอีกทีใครไม่โสดเฉยๆแต่ดี
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
เฮ้เฮ้
สาวคนไหนไม่มีแฟนมา ยามอึดอัด
เอาเปลี่ยนใจสิ่งดีมีบ้างไหม
ช่วยบอกที
เฮ้เฮ้
อยากมีแฟนดีๆสักคน
คนไหนโสดขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้โห คนโสดลพบุรีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าที่นี่เขาไม่นิยมมีผัวกันเลยครับ หรือว่าคุณรอผม เอางี้ดีกว่า
เอาไงครับ
ไม่รู้ว่ามีใครโสดบ้างฝั่งไหนโสดบ้าง
เออ
แบ่งฝั่งหาคนโสดเลย
แบ่งฟังเลยเหรอ
ใครอยู่กับผมมา
ใครเออเออเออ
ออกไป ออกไปเลยอีพวกไม่สวย
ว่าไงนะ
ออกไปเลยอีพวกไม่สวย
ออกไปเลยอีพวกไม่สวย มึงดูในกระจกก็ดูในขันน้ำมนต์อะ อย่างนี้ไม่สวย
สวยตรงไหนนะพี่ดูหน้ามันสวยตรงไหนก่อน นู่นหนูมองมาจากหน้างานบอกดูมองหนูก็รู้ว่าหนูสวยใช่ไหม
อะไรนะเห็นไหมเขาจะบอกเลยเมย์สวยกว่า
สวยตรงไหนดูหนังหน้ามันนะคะ
เอางี้เอางี้ไหม มั่นใจว่าตัวเองสวย
ใช่
นี่ถ้ามึงไม่มีผมนี่ก็โหลกหมาเลยจะบอกให้นะ นะอีคิวอีคิวไข่เป็ด วัดเสียงปรบมือไหมว่าใครเสียงปรบมือเยอะกว่า
ได้เลยเอาเลยเดี๋ยวก็รู้ มึงอยากจะอายใช่ไหม ถ้ามึงอยากจะอายมึงก็ลองดู
โอเค
ใครก่อน
ใคร คิดว่าน้องเมย์สวยหน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ เป็นไงมีคนเมาจับมือด้วย
โห
เป็นไง
เสียงเหมือนตดแมวมาก
อะไรนะเหมือนอะไรนะ
ตดแมว
ของเขาตอดแมวเบอร์ของมึงอะ
พี่คะเตรียมสำลีอุดหูไว้ได้เลย มีสำลีอุดหูกันไว้ได้เลยค่ะ มึงฟังอีเมเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเสียงกู
ใคร คิดว่าน้องแก้วหน้าตาดีเสียงกรี๊ดครับ
พี่ทำไมงานเขาเลิกไวแต่เขาไปไหนกันหมดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เขาอาจจะไม่ตั้งตัวหนูขออีกรอบได้ไหม พี่ช่วยเบ่งกระบังลมออกมาพี่อย่าอั้น เบ่งมันออกมา หนึ่งสองสาม มีไหม
เสียงกรี๊ดเหรอ
มีปี๊บอีกไหม
เอามาทำอะไรปี
เอามาคุมหัวกลับไปสิครับ จะอยู่ทำไมล่ะครับท่านผู้ชม
ตกลง
ขอเสียงคนโสดไหม
อะไรนะ
ขอเสียงคนโสด
ดูซิว่าคนโสดฝั่งไหนจะเยอะกว่ากัน
แล้วยังไง
ผมอยู่ฝั่งขวา นี่ ถ้าอย่างนั้นผมอยู่ฝั่งซ้าย
พี่ไม่ต้องกลัวละคอยดูเลยว่าเสียงของเราเนี่ย
โอ้ย ขยันพูดไอ้บ้า กูรู้แล้ว
ได้เลยรอดูได้เลยของเรากระหึ่ม พี่คอยดูนะเต็นท์พุบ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 เลยอะเต็นท์
มึงพาคนเมาไปนอนไป
นั่นพ่อหนูได้นี่
ฮะ
พ่อหนูได้นี่
พ่อเดี๋ยวคนที่ไหนพ่อดูนะดิ พ่อดูนะดิ
พี่อยู่กับหนูไม่ต้องกลัว
ทำไม
กระหึ่มทั้งงานอะ
ไอ้วิน
ครับ
อยู่ฝั่งซ้าย
ผมอยู่ฝั่งซ้าย ผม
งั้นผม
ผมอยู่ฝั่งขวา
พี่ฝั่งเราไม่ต้องกลัวตรงกลางคนเยอะชิบหายนะดูดินะข้างบนโอ้โหแม่
เออใครว่างๆพาไปข่มขืนที่ไป งงงิงงงิงอยู่ข้างหูกูเนี่ยกูก็รำคาญคนเมาพออยู่แล้ว
เอาตกลงกันให้แน่ก่อน งั้นผมขอเสียงก่อนแล้วกัน
เชิญครับผม
รับรองเมย์ฝั่งเราเสียงเยอะสุดๆ
ปากเหม็น กระหึ่มสุด ปากเหม็น พี่เชื่อหนูว่าพี่ คนมันสวยได้ไง
โอ้ยใครว่างๆช่วยรำคาญแทนกูทีเถอะ นี่มึงไม่เคยเจอผู้ชายเลยไงนะฮะ
เอาเหอะคอยดูอยู่กับ
เดี๋ยวนะไหนมองไปตรงนี้
เออ
อันนี้คอนแทคเลนส์หรือมึงตาไปต้อกระจกอะ
โอ้วัยรุ่นพี่ไม่รู้จักหรอก
นี่ถ้าอยู่ข้างทางก็ดูมือสามเหลี่ยม จัดมา
มาฟังเราก่อน ฝั่งขวาพร้อม คนไหนโสดขอเสียงกรี๊ด เป็นไง
พ่อพ่อไม่ต้องกลัวแม่อยู่นี่นะไม่ต้องกลัวอาย
ว่าไงนะ
ไม่ต้องกลัวอายแม่อยู่นี่นะพ่อ
แม่มึงตายติ
อีตัวนี้ป่ะที่กระโดดถีบมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไม่ใช่ไอเด่นไอ้เหี้ย
ทะลึ่งและไอ้เหน่ง มึงอย่าทะลึ่งกับเมียหัวหน้า
ใครเดี๋ยวอะไรนะ
เมียหัวหน้า
เชื่อไหมมึงแก้ผ้ามึงยังปลอดภัยดีแก้ว แต่อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะอันนี้ไม่ได้ทะลึ่ง
ทำไม
นี่ หัวนมสีชมพู นี่ ชมพูเฉพาะหัวทั้งเต้าดำเมี่ยมเลย พี่วิม
เอาผม
เชิญ
มาฟังผมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
คนไหนโสด
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ธรรมดา ซ้าย ขวา เสียงตดแมว
สร้างขวัญกำลังใจให้คนดูอยู่
พอแล้วเออ เดี๋ยวจะขอเสียงแล้วเข้าใจเปล่า พร้อมนะคนสอบเตรียมตัวดนตรีมา คนไหน คน คนไหน คนคนไหนว่ามันตบแม่งทีไป พี่แก้ว คือพี่ก็จะบอกคนไหนโสดขอเสียงกรี๊ดแล้วอย่างเนี้ยใครจะดูกูร้องล่ะ แล้วมาเต้นเสด็จเชีย ถ้าอยากเต้นเต้นข้างหลังนู่น เออ ดนตรีมา
ข้างหลังดูผิดตรงไหน
แอร์ตัวเดียวเลยนะมึง ไม่ต้องเต้นอยู่เฉยๆดนตรีมา คนในโสดขอเสียงกรี๊ดหน่อย ใช้ชีวิตมีความสุขวันนี้คุณรักใครคุณชอบใครถ้าเขาชอบคุณคุณชอบเขาแสดงว่ามันใช่แต่ถ้าชอบไปแล้วเขาไม่ชอบแสดงว่ามันไม่ใช่ เพราะว่า คนไม่ช อบทำไร อะไร เธอไม่ชอบเธอไม่ชอบ กูเริ่มไม่ชอบมึงแล้วนะ ทำไมอ่ะ เนี่ยทีเนี้ย เนี่ยเขาดูมึงอย่างเดียวอีแก้ว
เขาก็มาดูหนูเต้น
อะไรนะ
เขามาดูหนูเต้น
อ่ะถ้างั้นมึงเต้นเลยอ่ะมีใครดูเองเต้นมีใครดูเองเต้น จะดูมึงเต้นใช่ไหมโอเค อ่ะมึงเต้นเลยเต้นเลย มึงเต้นเลย
ดนตรีมา
ดนตรีไม่ต้องเต้นสดๆ เต้นเลย เอาเต้น มีอะไร
นี่เขาชอบหรือเขาโห่ไล่
Let's go! One, two, three, let's go! Yo, hey, hey! เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจริงเธอถามสักพักว่ายังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าเขาห่วยและเดี๋ยวเธอจะป่วยเพราะไงกันดีราคาเธอไปมาทางหัวใจไม่พูดไม่ทำไม่บอกให้เราเมื่อเธอไม่รออยากโทรศัพท์ไปหาก็โทรศัพท์เป็นมิสคอทำไมก็ไม่เคยมาคนใจว่าเธอทำทำทำอะไรอย่างฉันเธอคงไม่หัดมาหมอ เฮ้เฮ้ ที่เรานั้นพูดได้อะไร ราชา ว่าอกหัก เข้าใจแล้วที่เธอไม่เธอที่รัก ยกแก้วขึ้นมาสัก พูดไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไร เธอไม่ชอบ มีสิทธิ์อะไรให้เธอบอกมาพูดไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไร ก็ลบลวงตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครอง เธอ เล่นไปก็ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาฉันมาฉันเวอร์มาตรงถึงช้างข้ามแดงแล้วเธอก็มีสติแค่แค่ก็ดังฉลาดไม่รู้ทำไมว่าฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้ต้องทำตัวโตให้เรามันคนไม่รอแค่โทรศัพท์ไปหาก็โทรมาทำเป็นมิสคอถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเพราะฉันก็เธอ จะมาแต่ยังฉันก็คงไม่หันมาโอ้
หาดังเพราะอารมณ์เจาะว่าเธอยิ้มแก้มเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกเธอหล่อทำไมเธอถึงได้ชาใจเอ้ยทนไม่ไหว อารมณ์เจาะว่าเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยก็เพราะไม่ถูกชะตาเธอเล่นตลกเธอหล่อทำไมมาเสียเวลา มาสักเป็นร้อย
ที่คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้คนที่จะไปก็ รอ คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลบหลู่ตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้คนที่จะไปสามชาติทีโพ
คนไม่ชอบทำงาน
ขอบคุณน้องทีโพ
ก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไงก็ไม่ได้มีสิทธิ์
เอา one two one two three
ไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็เริ่มรู้ตาเธอไม่ชอบทำไงก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปก็เธอมา
อีเมโร